สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาของรายการคมชัดลึกกับผมวราวิช ฉิมมณีนะครับแต่อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าวันนี้คมชัดลึกจะเป็นช่วงเวลารายการพิเศษที่สื่อในเครือของเนชั่นจะเปิดผลสำรวจหรือว่าการทำโพลก่อนการเลือกตั้งนะครับอย่างที่เคยแจ้งเอาไว้เราจะทำโพลกันสองรอบรอบแรกที่สำรวจกันไปก่อนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เจ็ดถึงสิบสอง เมษายนประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น ตัวอย่างนะครับวันนี้ผลสำรวจออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอบที่สองเดี๋ยวจะไปเผยแพร่กันประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนถึงวันเลือกตั้งนะครับในผลการรอบแรกวันนี้ครับจะได้คุยกับสองนักวิจัยที่อยู่เบื้องหลังการทำโพลครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็นผู้อำนวยการเนชั่นโพลและผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและอาจารย์ทวีชัยเจริญเศรษฐศิลป์ครับผู้อำนวยการวิจัยสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาหรือว่า ไอ เอฟ ดี ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับก่อนที่จะให้ทั้งสองท่านได้วิเคราะห์ผลการทำโพลในรอบแรกนะครับอยากจะไปสรุปสามประเด็นสำคัญที่เชื่อว่าหลายคนรอลุ้นนะครับว่าตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใครอยากจะให้ขึ้นมามากที่สุดนะครับหรือว่าการเลือกพรรคการเมืองทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบสอแบบแบ่งเขตนะครับจะไปติดตามกับคุณธีวัฒน์ชูรัตน์ครับผู้ประกาศข่าวอีกหนึ่งคนของเนชั่นทีวีที่จะมาสรุปตัวเลขสำคัญให้คุณผู้ชมรับทราบไปพร้อมกันครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับจากที่แถลงข่าวงาน Nation Poll นะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Virtual Studio ของ Nation ที วี นะครับจากข้อมูลสำคัญที่ได้จาก Nation Poll ต่อจากนี้จะถูกรังสรรค์และถ่ายทอดให้กับประชาชนอย่างเข้าใจง่ายตรงไปตรงมาและถูกต้องครบถ้วนมากที่สุดผ่านรูปแบบ Virtual Studio นะครับในครั้งนี้ผมจะหยิบสามประเด็นมานำเสนอคุณผู้ชมเรื่องแรกคือคนไทยจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีประเด็นที่สองครับคือจะเลือกสสเขตจากพรรคใดและประเด็นที่สามจะเลือกสสบัญชีรายชื่อจากพรรคใดซึ่งแต่ละข้อมูลล้วนมีความน่าสนใจทั้งสิ้นนะครับในประเด็นคำถามแรกครับท่านจะเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นใครในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปดูพร้อมกันเลยนะครับสำหรับแคนดิเดตในชุดแรกที่ยกมาให้ครับจะมีอยู่ทั้งสิ้นห้าคน ห้าคนนี้ครับจะอยู่ในลำดับที่ไม่ได้สูงมากนักแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับทุกคนยังมีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้นไปดูกันครับว่าแต่ละคนนั้นมีตัวเลขอย่างไรบ้าง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับมาในคะแนน หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าต่ำที่สุดในกลุ่มที่เรายกมาครั้งนี้นะครับ ถัดขึ้นมาคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และคุณอนุทินชาญวีรกูลอยู่ที่ สองจุด เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือห้าคนที่เรายกมาอีกหนึ่งกลุ่มครับต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่มีโอกาสมากกว่าห้าคนเมื่อสักครู่นี้เรายกมาอีกสี่คนครับ สี่คนนี้มาจากสามพรรคการเมือง สองพรรคการเมืองจากพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินและคุณแพทองธารชินวัตร พรรคก้าวไกลอีกหนึ่งท่านคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรครวมไทยสร้างชาติอีกหนึ่งท่านคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับทั้งสี่คนนี้คะแนนจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยครับ ลำดับหนึ่งนำโด่งมาเลยนะครับ สามสิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือคุณแพทองธารชินวัตรนะครับรองลงมาคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากพรรคก้าวไกล สิบหกจุดแปดเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แปดจุดหนึ่งสาม และลำดับที่สี่คือคุณเศรษฐาทวีสิน เจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าทั้งสี่คนนี้มีคะแนนสูงที่สุดในการสำรวจของเนชั่นโพลในครั้งนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีกลุ่มของคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจด้วยซึ่งจากการถามคำถามในคำถามแรกปรากฏว่าคนที่ไม่ได้ตัดสินใจคุณผู้ชมครับ มีมากถึง ยี่สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงว่าเขายังไม่มีนายกในดวงใจหรือมีอยู่หลายคนแล้วยังไม่ตัดสินใจก็เป็นไปได้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงการเลือกตั้งคงจะต้องมีคำตอบที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับในขณะที่ประเด็นต่อไปครับคือจะเลือกสสแบบแบ่งเขตรายชื่อจากพรรคใดนะครับแต่ละพรรคก็จะมีสัดส่วนต่างกันซึ่งจะหยิบยกให้คุณผู้ชมเห็นดังต่อไปนี้ไปดูกันครับว่าพรรคใดมาเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อไทยครับได้ถึง สามสิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องจากคะแนนเมื่อสักครู่ของแคนดิเดตนายกด้วยก้าวไกลเหมือนกันครับ สิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ แต่รองลงมาห่างกันเยอะพอสมควรนะครับคือรวมไทยสร้างชาติได้ไป สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ภูมิใจไทยครับ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ประชาธิปัตย์ สามจุดหกหนึ่ง และพลังประชารัฐ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันพรรคอื่นๆครับตั้งแต่พรรคระดับกลางไปจนถึงพรรคระดับเล็กก็จะมีคะแนนลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆที่เห็นอยู่อย่างพรรคชาติพัฒนากล้า ศูนย์จุดแปดหก ไทยสร้างไทย ศูนย์จุดหกแปด ไม่ออกเสียงลงคะแนนมีถึง ศูนย์จุดศูนย์สอง และไทยภักดีได้ไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นนะครับและที่สำคัญก็เหมือนกับคำถามเมื่อสักครู่ครับยังมีคนไม่ตัดสินใจเหมือนกันว่าจะเลือกใครเป็นสสเขตในพื้นที่นะครับโดยตัวเลขมีมากถึง สามสิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่สะท้อนได้เลยนะครับว่าผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตในแต่ละเขตพื้นที่ที่มีถึง สี่ร้อย เขตอาจจะต้องลงพื้นที่กันหนักมากขึ้นสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้มากขึ้นในกลุ่มของคะแนนที่ยังไม่ตัดสินใจอาจจะเป็นของท่านก็เป็นได้นะครับคำถามสุดท้ายคือจะเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคใดซึ่งคำถามนี้สะท้อนความนิยมในพรรคการเมืองได้เป็นอย่างดีนะครับไปดูว่าแต่ละพรรคการเมืองนั้นมีคะแนนสัดส่วนเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อไทยนำโด่งมาเหมือนเดิมนะครับ สามสิบห้าจุ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือพรรคก้าวไกล สิบหกจุดศูนย์สอง รวมไทยสร้างชาติ สี่จุดห้าศูนย์ ภูมิใจไทย สามจุดแปดศูนย์ ประชาธิปัตย์ สามจุดห้าศูนย์ และพลังประชารัฐ หนึ่งจุดห้าแปด ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นๆครับก็มีคะแนนลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆตั้งแต่พรรคชาติพัฒนากล้ายังมีพรรคเสรีรวมไทยด้วยนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า พรรคประชาชาติครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด มีพรรคใหม่ๆอย่างพรรคประชาธิปไตยใหม่ด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกพรรคการเมืองก็มีโอกาสจะได้ที่นั่งสสปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้มีถึง สองร้อย ที่นั่งด้วยกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มที่ไม่ได้ตัดสินใจด้วยครับกลุ่มที่ไม่ได้ตัดสินใจในสสปาร์ตี้ลิสต์มีมากถึง สามสิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คะแนนกลุ่มนี้แหละครับที่จะไปเทให้กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งจากผลสำรวจเมื่อเราไปเจาะลึกลงไปเขายังคงมองหาพรรคการเมืองที่มีวิสัยทัศน์และนโยบายที่โดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนี่คือข้อมูลจาก Nation Poll นะครับที่ทาง Nation Group เราจัดทำขึ้นครับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเข้าคูหาลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้โปรดติดตามข้อมูลต่างๆผ่านหน้าจอทีวีของ Nation ที วี และช่องทางออนไลน์ต่างๆของ Nation Group ด้วยครับ
ขอบคุณคุณธีวัฒน์นะครับได้เห็นชัดไปแล้วนะครับเหมือนกับหลายๆสำนักโพลที่สำรวจออกมาก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยนำนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีรวมถึงสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับถามสั้นๆทั้งสองท่านช่วงนี้ก่อนอาจารย์เชษฐานี่เราตั้งรัฐบาลได้เลยไหมครับหลังจากเห็นผลการสำรวจในครั้งแรกครับ
ถ้าดูจากปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเราสามารถดูได้ว่าพรรคไหนจะได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยสสเขตด้วยซึ่งเนชั่นโพลเราวางแผนไว้ว่าเราจะเก็บตัวอย่างสสเขตสี่ร้อยเขตอย่างแม่นยำเนี่ยนะครับในช่วงระหว่างปลายเดือนเมษายนคิดว่าอดใจรอนิดนึงนะครับแล้วก็จะเห็นว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรของรัฐบาลในอนาคตครับ
คืออันนี้เราเก็บเป็นภาค
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ลงทุกเขตแต่เดี๋ยวครั้งที่สองเนี่ยลงละเอียดแบบสี่ร้อยเขตเลยทีนี้คะแนนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารมา
ใช่ครับ
สามสิบสามจุดแปดหนึ่งเนี่ยอาจารย์มีข้อสังเกตยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราเก็บระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสองเมษายนนะครับคะแนนของคุณอุ๊งอิ๊งนั้นไม่ได้แรงเท่าเก่านะครับเหตุผลเพราะว่ามีการเปิดตัวคุณเศรษฐาขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนภาพลักษณ์ในการที่จะผลักดันหลังจากเปิดตัวคุณเศรษฐาอย่างเป็นทางการวันที่ห้ามีนาคมห้าเมษายนนะครับเราได้ลงไปเก็บวันที่เจ็ดถึงสิบสองเมษายนเนี่ยปรากฏว่าในพื้นที่นะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ภูมิภาคหรือโซนต่างๆเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามีการบอกว่าจะ อยากจะเลือกคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาจนทำให้อาสาสมัครของเราอะครับซึ่งบางคนก็ไม่ได้ติดตามการเมืองมากแต่ว่าเป็นอาสาสมัครที่เราอบรมในการทำโพลในหลายเรื่องเนี่ยเขายังตกใจยังมาถามพวกเราเลยว่าเศรษฐาทวีสินคือใครทำไมคนในพื้นที่ถึงเลือกพอสมควรจึงเป็นสิ่งที่คุณเศรษฐานั้นคะแนนดีดขึ้นมาเหตุผลที่สองเนี่ยที่เห็นชัดคือว่าเวลาถามนอกรอบนะครับว่า ทำไมถึง เลือกคุณเศรษฐานะครับก็มีภาพลักษณ์ในเชิงของพวกนักธุรกิจและที่สำคัญเขามักจะพูดถึงเรื่องว่านโยบายที่มีการประกาศกันในช่วงนั้นที่แรงๆอ่ะก็คือ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับปรากฏว่าความแรงของนโยบาย
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันเข้าถึงผ่านสื่อจึงทำให้ตัวของคุณเศรษฐาเนี่ยถูกผูกติดกับหมื่นบาทพอผูกติดกับหมื่นบาทคนก็เริ่มจำได้แล้วก็เลยเริ่มที่จะติ๊กคุณเศรษฐามาคุณเศรษฐาแม้จะเปิดตัวเป็นทางการแค่สองวันกว่าๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าในช่วงระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ เจ็ดถึงสิบสอง เมษายนเนี่ยคะแนนกลับแรงขึ้นมาเป็นถึงอันดับสี่ในบรรดาตัวบุคคลนะครับ
ครับตัวเลขของคุณเศรษฐาคือ เจ็ดจุดสี่ห้า นะครับพลเอกประยุทธ์เหนือกับคุณเศรษฐา แปดจุดหนึ่งสาม คุณพิธา สิบหกจุดแปดเจ็ด แล้วก็กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจคือ ยี่สิบสองจุดห้าแปด นี่คือภาพรวมทั้งประเทศ